เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถ สวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Altis ครับ เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่ครับหมวดทะเบียนเดิม หมวดทะเบียนรถบ้านนะครับจดปี 2008 เครื่องดีเกียร์ Auto 1,600 cc แล้วที่สำคัญนะครับคันนี้ผ่อนได้ด้วยครับสดได้ผ่อนได้ครับ ภายในยังสวยสมบูรณ์ตัว G ด้วยครับ เบาะหนังเกียร์ Auto กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ครับสวยหรู VIP แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดมีแอร์แบ็กนะครับ ใช้แก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆครับบอดี้ดีไม่มีชนหนักครับสดได้ผ่อนได้ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆราคาเงินสดอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับรถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ ดาว 40,000 ครับดาว 43,000 บาทผ่อนที่งวดละ 5,000 บาท 36 งวดนะครับ 5,000 บาท 36 งวด สนใจรายละเอียดต่างๆก็ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลยครับทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ